เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ID เท่านั้น ใส่โค้ด KHAZIX เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด KHAZIX เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I
เอาเลยครับผมกล่าวสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ และตอนนี้อยู่ในเกม LeagueofLegneds WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวของ skin ใหม่ Talon ให้เพื่อนได้รับชมกันนะ เฮ้ย แล้วผมสังเกตความผิดปกติได้อย่างหนึ่งคือเหมือนมาสเตอร์ยีเขาจะมาแย่ง buff ผม เพราะฉะนั้นนะนั่นไงกูว่าแล้วตี buff อยู่ โอเค เราต้องรีบไปเอา buff ของเราคืนนะครับผมก็คือตอนนี้มาสเตอร์ยีเขาหยิบมาเป็นตำแหน่งของ support นะ แต่เหมือนเขาไม่เป็นเลนนะครับ เอ้าไอ้เชี่ยเอ้ยแล้วผมก็กด คือเมื่อกี้ผมรีบเว้ยพูดไปด้วยเล่นไปด้วยแล้วมือจะกด smite มือไปโดนแฟด what the fuck ดูเหมือนว่าการรีวิว skin ของผมในครั้งนี้น่าจะยากแล้วว่ะมีมาสเตอร์ยีมาเป็นก้านของคอนะครับผม
ไม่ได้แดกกูหรอก
นอกจากต้องคอยระวังฝั่งตรงข้ามแล้วก็ต้องมาระวังฝั่งตัวเองเพื่อแบบว่ามาเวทป่าตัวเองอีกนะมาสเตอร์ยีออกของ sup มาแต่มาแย่งผมฟาร์มคืออะไรก่อนฮัลโหลหัวไหล่โอ้ยตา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 ยอย่างงี้ โอ้แต่ดีว่าฟิโอล่าเราเก็บตัวของโยเนะได้นะครับผมเราเอาปูตรงนี้เราลอง gank กลางดูสักหน่อยนะเผื่อ gank ได้นะครับตัวของยาโซอ้าวแล้วซ้ายพอดีเลยแบบนี้โดนปัดมาหาผมโอ้แต่ผมไม่มีจิ้มนะโอเคแต่หลบลมเขาได้ครับผม ต้องปล่อยให้มาสเตอร์ยีฟาร์มไปนะเพราะเขาคงเป็นผู้เล่นใหม่อันนี้ไม่รู้เรื่องอุ้ยตัวของแพนทิออนแต่ว่าผมสงสารตัวของทวิตอะคือตัวของทางด้านบนอะมันเป็นตัวซามิล่านะคือมันกดยับเลยตอนนี้โอ้โหเราเจอแพนทิออนเนี่ยมาเดินดงเดินดักอะไรก่อน โอเคเซราฟีนนะโอ้แค่นี้ก็คือไม่ได้เข้า creep แล้วอะสงสารมากเลยอะเราหมดแต่ต้องหาทางมาช่วย carry เรานะ และแพนดิออนป้วนเปี้ยนอยู่เลนบนนะแต่มัสซี่ไปปิดทางด้านบนอยู่แต่น่าจะโดนนะเพราะว่าตัวยีน่าโดนปิดแทนนะโอเคแฟดออกมาได้อยู่เราช่วยเขาก่อนนะไม่อยากให้เขาตายนะช่วงต้นเกมถึงต่อให้เขาแบบว่าเล่นไม่เป็นแต่ถ้าเขาตายเขาไปปั๊มเงินในฝั่งตรงข้ามได้อยู่อุ้ยโอ้โหแล้วแพนดิออนแม่งโดดเลยว่ะโดดนี่ก็ใส่ดีครับผมรออะไรอ่ะนี่ฮะลุมดิลุมครับผมอุ้ยโอ้โหแล้วยีตายไปไวมากแต่รอบนี้ต้องไม่รอดครับกระโดดดักครับผมโอ้โหแต่ว่าเหมือนจะหนีได้นะ โอเคต้องปล่อยไปครับฝั่งตรงข้ามเข้ามากันเยอะกว่านะตัวยาโสใจเย็นนะกระโดดหลบออกมาครับผมโอเค ตัวของมัสตี้เราช่วยเต็มที่แล้วนะเมื่อกี้คือเขาเดินพลาดเองนะไม่รู้เขาเดินไปทำไมเอาแล้วตัวของทวิตเดินไปโดนอีกชิปหายแล้วครับผมแบบนี้
1 hour later.
และจนถึงตอนนี้มาสเตอร์ยีก็ยังพยายามแย่ง buff ผมอยู่นะโอเค buff ฟ้านี่ต้องมาตั้งจิตอธิษฐานตั้งสมาธิเล็งเนี่ยผมสมัยดีๆนะเดี๋ยวโดนแย่ง โอเคนายอ่ะไปได้แล้วไปช่วย carry ได้แล้ว ให้มันตื่นเป็นผู้เล่นใหม่แล้วผมอยากจะพิมพ์อยู่เหมือนกันนะว่า โอ้โหแล้วเอ้ยแล้วหนูเราโตอีกแล้วไงเดี๋ยวต้องโดดช่วยจังหวะนี้ต้องได้ครับตัวของสมิล่าใกล้ตายจิ้มไปครับหนึ่งทีตัวของเซราฟีนไม่มี mana ครับช็อตนี้ตีเข้าไปครับผมเดี๋ยวน่าจิ้มอีกทีน่าจะตายครับ double kill ไปตัวยีเฮ้ยตีตี creep ตี creep ตี creep ขอ stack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  เอาเลยเลยตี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 เออสวยงามพระรามแปดอยู่นะโอเคเดี๋ยวใกล้ตายแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะต้อง จิบปูตรงนี้เราต้องรับกลับบ้านเนี่ยเพื่อที่จะเติมเลือดนะเพราะตอนนี้ object ใกล้จะเกิดแล้วนะครับ โอเค warp กลับบ้านนะแต่มาสเตอร์ยีอยู่สูงมากเลยนะเนี่ยโอ้แล้วเหมือนตัวของซาวิล่าเดินมาแล้วนั่นไงแต่ตัวของเลล่านี่หายห่วงครับฟิโอล่ากดยาโยเนยับครับผมแต่ตัวของยีเนี่ยโอ้โหโดนปั่นโดนปั่นโดนปั่นโอ้ตาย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 โอเคตัวของโนบิช่วยชีวิตเอาไว้เลยครับผมมาช่วยตัวของยีนะเกือบตายนะช็อตนี้โอ้ warp กลับบ้านก่อนดูพี่เสียตัวของแพนดิออนนะเดินมาเฉยเลยไม่ใช่แพนดิออนดิยาซึโอะเนี่ยครับผมเดี๋ยว warp กลับบ้านหน่อยตรงนี้เขาสไลด์เราทีเดียวก็ตายละ เฮ้ยแล้ว buff แดงผมโอเค buff แดงเนี่ยจะต้องปล่อยให้ยีไปนะถ้าเกิดผม smite ตอนนี้ผมจะไม่มี smite ไปเล่น object นะครับก็ต้องปล่อยไปขอไก่ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคก็อาจจะลำบากนิดนิดนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้เพราะว่าตัวของผมมีผู้เล่นใหม่เนาะโอเค object แรกเกิดผมเลือกเปิด Rift เลยแล้วกันนะตอนนี้ถ้าเกิดเอาเงินไป boost ให้ทีมก่อนน่าจะดีกว่านะครับ โอเคจัดตัวของยีมาไหมเออมาไหมมาไหมมาไหมไปเหรอเป็นป่าที่ดีไหมเดินอ้อมไปแล้วครับจังหวะนี้ตัวของทวิสตายไปอีกหนึ่งครับผม โอเค อะไรใครจะได้ก็ได้ไป object เนี่ยไม่มีผลอะไรอยู่แล้วโอเคแต่ผมได้ไงปล่อยเลนกลางแตกเลยนะเนี่ยเราเดินไปมังกรต่อได้นะครับ โอเคแต่ว่าตัวแพนดิออนเก็บมังกรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม โอเคมาช่วยนะครับผมเคลียร์ทางด้านเลนกลางเพื่อที่ให้ mage เรามาช่วยเดินเกมอีกทีนึงครับอ้าวแล้วตัวแพนดิออนโขกเราเฉยเลยมาดิมาดิกลัวที่ไหนล่ะแต่ผมจะตายนะเดี๋ยวผมไปดักยากนะฮะเนี่ยปา skill ไปปึ๊บเอาแล้วโดนไงอ้าวตายครับช็อตนี้นี่ไงโดนจิ้มจะมาดักเราเหรอขอโทษทีเราดูทันนะดิโอเคเดี๋ยว ป้อมบนแตกครับผม โอเคแต่ป้อมเลนล่างเราก็แตกเหมือนกันช็อตนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะจะเสียมังกรไฟไปครับ โอเค ทีมเราใส่กันยับเลยนะ ฝั่งตรงข้ามก็จ้องจะบวกอย่างเดียวเลย แต่ต้องรีบไปช่วยเพื่อนแล้วตัวของฟิโอล่านี่เล่นได้ครับตอนนี้อ้าวตัวของเซราฟีน ulti วืดไปครับเดี๋ยวดูซิว่าเขาเข้ามาลึกหรือเปล่าเขาไม่เข้ามามีวอร์ดหรือเปล่าวะเนี่ยนั่นไงโอ้โหเดินยืนเหยียบวอร์ดผมนะโอ้ถ้าเป็นงูนี่ฉกผมตายนะครับเนี่ย ก็ตาเนี้ยนะครับผมก็มีตัวของเซราฟีนนะครับผมไม่ใช่ตัวฝั่งตรงข้ามสิต้องบอกว่าฝั่งเราอ่ะมีตัวของ มาสเตอร์ยีคนเดียวที่เล่นไม่เป็นนะโอ้ยใจเย็นคนกำลังพูดใจเย็นใจเย็นเกือบตายเกือบตายโอ้โหเดินหลุดนิดเดียวจะไปอ้อมหลังเขาโดนเขาดักก่อนช็อตนี้ต้อง warp กลับแล้วนะครับผม ผมรู้สึกว่าตัดโล่น่าจะเป็นปัญหานะการออกตัดโล่มันน่าจะดีมากๆเพราะฝั่งตรงข้ามมีตัวสร้างโล่ค่อนข้างเยอะนะครับผมดูดีดูเซราฟีนมันให้โล่ดิโอเคเดี๋ยวเจอกันเลยตัดโล่นะครับโอ้และ carry เราโดนยับเลยนะตานี้โดนซามิล่านะซามิล่าน่าจะเกิดอยู่เนี่ยโอ้โหตัวของยาสุโอะก็เข้ามาสุดมากนะแต่ดีนะฝั่งเราแลกไป2ตัวแลกไปตัวทวิสตัวเดียวนะครับแต่เหมือนเพื่อนเรายังไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับต้องเดินไปช่วยนะตัวของมาสเตอร์ยีอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิมช็อตนี้ครับ burst เข้าไปครับผมโอเคตายไปวิโยนี้เข้ามา มาดิจิ้มครับจิ้มคงจิ้มแดงอะไรจิ้มมั่วไปหมดครับโอเคแต่เป็น double kill มานะนี่เนี่ยขอเวทด้วยเลยแล้วกัน โอเคก็ถือว่าสวยอยู่นะแรกของตัวมาสเตอร์ยีไปนะคือมาสเตอร์ยีตอนนี้คือเล่นไม่ได้เลยนะครับผมก็ ถ้าเกิดจังหวะไหนที่ช่วยได้แล้วก็มันเป็นประโยชน์ต่อตัวผมผมก็จะช่วยนะถ้าเกิดช็อตไหนที่แบบไม่ควรเข้าไปช่วยผมก็จะปล่อยตายเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่คนนี้นะมีมาติกเราด้วยนะ ดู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  มันเขี้ยวอ่ะ โอเคเดี๋ยวดูที่ตัวของซามิล่าสามารถเก้งได้ไหมเดี๋ยวให้ตัวของทวิสล่อนี่ครับผม ulti ผมจะมาแล้วมา ลุยเอาดิจึ๊บจิ้มจึ๊บยังไงโอเค ตัวแตกไปเรียบร้อยครับผมก็ตัว carry เราเล่นได้อยู่นะครับแต่ติดที่ว่าตอนนี้ sup เราไม่รู้เรื่องนะครับผมก็เลยอาจจะพาให้เขาเล่นไม่เกิดไปด้วยเดี๋ยวต้องพยายามชงให้เขาเกิดเนาะ มาครับเดี๋ยวได้ buff ฟ้าตรงนี้เดี๋ยวเข้ากลางเลยนะเพราะฝั่งตรงข้ามเขาออกกลางกันอยู่ตอนนี้มีตัวของโยเนะเนี่ยครับผมกับยาสึโอะนะมาเขาใครได้เข้าครับ burst ไปให้ตายครับโอ้โหแล้วตัวของฟิโอลาจิ้มตัวแตกไปเลยตัวยาสึโอะตายไปอีกหนึ่งครับตัวของเซราฟีเดินเข้ามาแบบนี้โดนจิ้มครับโอ้โหแต่ตีโดน2ตัวสวยๆแบบแต่ว่าไม่น่าจะรอดแน่นี่โดนไบบี้ตะคาร่าของเราแต่ปาดตายไปเลยครับสุดระยะนะของ skill 2เนี่ยครับผมก็เดี๋ยวทางด้านเลนบนก็กำลังดันป้อมอยู่นะครับผมและอีกประมาณ30วิมังกรก็จะเกิดแล้วนะครับผมไม่ถึง30วิสิ20วิเนาะ โอเคผมว่าผมจะหาดักสักตัวหนึ่งว่ะอุ้ยชิบหายแล้วจะไปดักเขาดูเขาดักเองตัวแพนทิออนมาดิโอ้โหแล้วเขาตั้งโล่ต้องถอยออกมาครับช็อตนี้โอ้แล้วมังกรดินเนี่ยครับผมจะได้ไหมเนี่ยมังกรตัวที่2ต้อง warp รีบ warp กลับบ้านนะแล้วขอให้เพื่อนรีบมาโซนนะถ้าเกิดไม่รีบมาโซนนะน่าจะเสียตัวของมังกรแน่ๆผมจะไปดักเขาแต่ว่าเขาดักก่อนนะก็เลยกลายเป็นว่าช็อตนี้ผมพลาดเลยนะครับ โอเคแต่เหมือนเพื่อนเราพยายามใจนี่วิ่งจะมังกรจะตายแล้วฮัลโหลเพื่อนมังกรมังกรมังกรโอ้แต่ไม่ได้เนี่ยตัวของแพนทิออนเก็บมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคแต่ว่าฝั่งตรงข้ามก็ฆ่าเพื่อนเราไป2ตัวเลยตัวของฟิโอล่าก็ตายด้วยอดีตจิ้มแล้วติดโล่อีกแล้วชิปหายโหช็อตนี้ผมไม่รอดนะครับผมโอ้คือแพนทิออนตั้งโล่มาคือผมเสียทรงเลยนะช็อตนี้เสียมังกรด้วยนะคือตั้งใจจะไปดักเขาแต่ว่าดันโดนเขาดักก่อนนะไม่งั้นก็คงไม่เป็นแบบนี้นะเสียดายเลยนะครับก็เสียมังกรไปถึง2ตัวแล้วนะตัวสุดท้ายคง เสียไม่ได้นะครับไม่งั้นเขาได้ Soul Dragon นะส่วนตัวของมาสเตอร์ยีที่หวังพึ่งไม่ได้นะครับตอนนี้ นะดู และช็อตนี้เพื่อนเราไปบวกกันอีกแล้วนะตัวของฟิโอล่านะครับผมตายครับผมแล้วตัวของซินด้าก็ตายด้วยเหลือตัวของผมกับทวิสเนี่ยผมส่วนมาสเตอร์ยีนี่ปล่อยผ่านไหมครับปล่อยผ่านไม่ต้องสนใจครับผม เหมือนฟิโอล่าเริ่มเสียทรงหรือเปล่าครับตอนนี้ตัวของซามิล่าดันล่างอยู่ต้องรีบไปกันป้อมนะครับโอเค creep กำลังจะเข้าป้อมนะก็ตอนนี้ป้อมเราอะไรทุกอย่างก็คือได้เปรียบหมดนะครับโอเคตัวของทวิสเดี๋ยวเพิ่งตายนะตัวของบอลนาชอใกล้จะเกิดแล้วนะส่วนผมกำลังจะได้ตัดโล่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวฟาร์มรอเพื่อนเนี่ยแล้วก็ไปออกับเพื่อนนะจะดีที่สุดเพราะเหมือนฟิโอล่าเราชอบบวกนะครับผมถ้าเกิดไม่มีใครคอยตามหรืออะไรอย่างเงี้ยบางจังหวะผมอาจจะพาเขาชนะได้ถ้าเกิดเขาเข้าไปเล่นคนเดียวมันอาจจะจบไม่ได้ไง โอเคตัวของบอลลอนนาชอใกล้จะเกิดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมต้องรีบกลับบ้านไปออกตัวของตัดโล่นะแต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะมาสเตอร์ยีเอามาฟ้าผมอีกแล้วแล้วผมไม่อยากให้เขาเลยว่ารอบเนี้ยโอ้แต่ไม่ทันครับผมแต่ตัวของโยเนะมานะไม่เป็นไรถือว่าเอา kill โยเนะไปนะตัวของมาสเตอร์ยีตายหรือเปล่าวะนะโอเคมาช่วยได้อยู่นะครับผมแต่ว่าไม่น่าช่วยนะคนอย่างพี่แกเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับเราได้ kill ก็ถือว่าดีนะตัวของบอลลอนนาชอเกิดเป็นที่เรียบร้อยทางด้านเลนล่างบวกกันอยู่นะโอเคอยากฟาร์มก็ฟาร์มไปนะตอนนี้ขอตัวของตัดโล่อะไรต้องรีบไปช่วยเลนล่างนะแล้วเหมือนตัวของฟิโอล่าจะเข้าไปแล้วหรือเปล่านะมองจากแผนที่ตอนนี้โอ้ยเลือดร้อนเหลือเกินเลือดร้อนอะไรขนาดนั้นครับพี่ให้ตัวของแพทิออนมันเปิดบอลลอนคนเดียววะโอเคแต่ตัวของฟิโอล่าเราฆ่าได้นะตัวของยาสึโอะแต่ว่าก็ตายไปเหมือนกันนะแต่ว่าตัวของโยเนะก็ตายแต่ว่าซินด้าก็ตายแต่ว่าตัวของนี่ครับซามิล่านะตัวปัญหามานี่นี่จิ้มไปหนึ่งทีโอเค กระโดดไปทางนั้นนะจิ้มใส่โกเลมเลยนะช็อตนี้โอเคดีนะที่ยังเหลือตัวของผมกับทวิสอยู่เนี่ยทวิสเก็บตัวของซามิล่าได้นะคือว่าเป็นช่วงเอาคืนของ AD Carry เรานะจากที่ต้นเกมนะโดนกระทารุณแบบว่าทารุณกรรมมานานมากๆแต่ผมว่าตาเนี้ยนะถ้าเกิดฟิโอล่ายังเล่นใจร้อนแบบนี้ก็มีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามเขาจะสวนพลิกได้อยู่เหมือนกันนะเพราะผมต้องหวังพึ่งการเดินเกมหรือการเดินนำของเขานะเพราะเขาเป็น fighter คนเดียวของเกมในตานี้เลยนะ ในตอนนี้ผมก็ทำทั้งเลนกลางแล้วก็เลนบนนะแต่ตัวของฟิโอล่าเราฆ่าตัวของยาสุโอะไปได้นะเหมือนพี่แกจะไปเลือดร้อนอีกแล้วนะแล้วก็ไม่น่าจะรอดนะน่าจะตายนะครับผมโอเคเขากำลังนัวกันอยู่นะช็อตนี้แต่ตัวของฟิโอล่า warp กลับบ้านได้หรือเปล่าโอ้โหแต่ warp ไม่ได้นะฝั่งตรงข้ามมาเล่นไปครับโอเคฝั่งตรงข้ามตอนนี้อยู่ทางด้านเลนกลางเยอะมากนะครับผมถ้าเกิดเขาไม่กลับมาผมจะได้ป้อมบนฟรีนะครับผม โอเคเดี๋ยวดูซิว่าเพื่อนเราจะสามารถยื้อไว้ได้หรือเปล่าตอนนี้เขาอยู่กลางกันเยอะมากนะยังไม่มีใครมากันนะเดี๋ยวดูซิว่าเราจะสามารถเอาถึงป้อมในได้ไหมนะถ้าเราได้ถึงป้อมในนี่บอกเลยว่าเราคุ้มนะครับผมเพราะว่า super minion จะมานะครับผมโอเคตีไปตีไปถ้าเกิดเป็นตัวของแพทิออนมาเนี่ยผมสู้ได้อยู่นะเพราะผมมีโล่กัน stun อ้าวแล้วตัวของแพทิออนมาไงมาดิมาดิมาดิ มาดินี่นะวางโล่เอียงชีวิตเปลี่ยนนะน้องโอเคก็ถือช็อตนี้นะผมตัวยาสุโอะเกิดมากันนะแต่ฝั่งข้ามตายถึง4ตัวนี่ครับก็กลายเป็นช็อตที่ว่าน่าจะสวยของเรามากๆนะเพราะว่าผมได้ป้อมถึงป้อมในเลยอันนี้คือฝั่งตรงข้ามจะลำบากแล้วโอเคครับเราได้ป้อมด้วยนะแล้วมังกรน้ำแข็งตัวนี้ผมมาดักรอเลยนะผมจะไม่ให้โซดากอนเขาเด็ดขาดนะอย่างน้อยๆเนี่ยเอามังกรมาสักตัวนี้ครับผมมาเป็นบุญให้กับบุญแต้มของทีมเรานะโอเคได้มังกรนะแต่เหมือนจะมีของแถมนะเพราะมีคนกำลังจะกระโดดลงมาเนี่ยครับผมสวัสดีจ้าของแถมของทีมเรานี่จิ้มติดคีไปหนึ่งทีนะตัวแตกไปเลยครับช็อตนี้ โอเคครับผมในนี้ตัวแพนทิออนตายนะก็เป็นเรื่องงามยามดีที่จะเปิดบารอนนาชอนะครับผมและคลิปเราก็ทำเลนได้สูงทุกเลนนะครับผมโอเคแต่ตัวของทีมเราเหมือนจะไปบวกกันหรือเปล่านะขออย่าเพิ่งไปบวกเลยนะมาเอาบารอนดีกว่ามาเอาบารอนแล้วค่อยดันแล้วค่อยไปบวกกันนะทุกคน นะครับบารอนนาชอนี่เป็นบัตรสมดุลของทีมเลยนะครับผมถ้าเกิดเราได้มาเนี่ยน่าจะแทบ auto win เลยนะมาตีครับเราทุกคนก็มาโซนกันอย่างดีนะตัวของ syndra ก็อยู่ดีแต่ตัวของยูเน่พยายามจะเดินมานะครับผมโอเคแต่ว่าช้าไปแล้วนะเพราะเราได้นะฝั่งตรงข้ามมากันถึง4ตัวนะครับผมเลือดมีครึ่งหลอดว่าเข้าดีป่าวะเข้าไม่เข้าไม่รู้แต่ตอนนี้ใส่ตัวของเซราฟีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคแฟดหลบอะไรครับเนี่ยตัวของซามิล่าลำ triple kill ไปครับช็อตนี้แล้วตัวของฟิโอล่าไล่จิ้มโบะจิ้มบะอยู่เอา quadra kill ไปครับผมตัวของซามิล่าแต่ตัวของฟิโอล่าเราก็เพ triple kill ไปเหมือนกันนะโอ้ ลิ้นพันกันแล้วนะต้องคอยพากนะช็อตนี้โอเคครับผมน่าจะเป็นการจบบ้านแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้ผมเลือดไม่พร้อมนะตัวบารอนตีไปครึ่งหลอดนะ burst ใครก็แบบว่าเหลือกระจิตกระจ้อยนะโอเคตัวของฟิโอล่าน่าจะจบได้นะแต่ทันจริงๆดันทางด้านเลนบนจบเลยก็ได้นะเพื่อนโอเคแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เวลาเหลือเฟือครับทำอะไรก็ได้ครับ ตีป้อมบนก็แตกเหมือนกันนะตีป้อมกลางแล้วก็ไปตีป้อมในก็แตกเหมือนกันนี่ครับผมมาโอเคน่าจะ GGWP เนี่ยผมสำหรับตานี้นะ ก็จัดได้ว่าแอบตึงมืออยู่เหมือนกันนะว่าจะมารีวิว skin แบบชิวๆนะกลายเป็นว่าเจอผู้เล่นใหม่เล่นไม่เป็นมาแย่งฟาร์มนะไม่ยอมไปช่วย carry นะซามิล่าเกิดอย่างนี้หยาบเลย โอเคครับผมแต่ก็เป็น MVP ไปนะสำหรับ skin ใหม่ทารอนนะเดี๋ยวผมพาไปดูโมเดลของตัว skin นี้กัน โอเคครับนี่ก็จะเป็นหน้าตา skin ใหม่นะของตัวทารอนนะครับผมใครที่อยากได้ก็ไปจับจองซื้อเป็นเจ้าของก็ได้แล้วนะตอนนี้เนี่ยผมใครที่ไม่รู้จะเติมร้านไหนก็อย่าลืมนะครับผมพ่อมด Clever Pay นะครับผมใส่ Code KHAZIX รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะครับรายละเอียดอยู่ที่ใต้ description หรือคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks หรือพร้อมเพย์นะครับผมที่อยู่ใต้ description เลยเนาะโอเคครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้ล่างคอมเมนต์เลยเนี่ยคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้นะมีโอกาสจะทำให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ